สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้นะครับก็นั่น อืมได้ยินเสียงกิงลิงกิงลิงถ่ายกล้องยามใดมาตลอดเลย ถ่ายหั่น ว้าย สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิมาเฮ็ดผัดนะครับหอยทรายสู่กินครับมื้อนี้นะครับ อันนี้ก็ย่างเนื้อครับแซ่บๆครับมื้อนี้กับแจ่วอันนี้ก็ในบักบก กินเกียยึงมาครับมาชมมื้อนี้ครับกันโอ้นางหูจะคว่ำแล้ววะ
โอ้ยอย่าความกระดามัน
หูจะคว่ำแล้ววะเฮ็ดอะอืมทำมันแบบเกี่ยวกับเทียมกันครับมันมันผัดโดนบ่
บ่
ทาทาแพนด้าทาก่อน
วุ่นวายอย่าวุ่นวายอย่าวุ่นวาย
อืมครับตามด้วยยอน้ำตาลจักหน่อย น้ำตาลกับผงชูรสนี่น้ำตาลครับ
ตาล
โอ้ยมันดมดากอิหยังกับแพนด้าโอ้มึงตามด้วยน้ำมันหอยครับอืมแต่ส่ำนี้ก็หอมละอืมต้องผัดจนกว่ามันสิอ้าแม่นบ่
อืมเดี๋ยวให้เองอ่า
อืมครับระหว่างท่าเราก็มาชิมย่างท่าครับอืมนี่ครับนี่อืม นี่ครับ มาเบิ่งกันต่อ <laughs> อืมกล้องบ่จับโฟกัสเลยบาดนี้ ครั้งไว้โดนบ่จ่อยตัว
ทะเลาะทะเลาะอยู่เด้อนะ อาไปกินใส่กันนิดนึง
ผักหยัง
ดูแล้วค่ะ
ผักอีตู่โหระพา
โอ้ลวกไปแล้วก็อีกตัว
โอ้ย บ่ได้เห็นเนาะ โอ้หอมเลยบาด มาเด้อแพนด้าเด้อใช่ล่ะ
เอิ้นมันแล้วก็ด่ามัน
ใช่บ่ อืม
แล้วล่ะ
เสร็จเรียบร้อยครับมื้อนี้เมนู อืมหอม
ขาดนิดนึง
ซิมตอนนี้ยังบ่ได้แม่นบ่นี่ อืม
หืม
ซิมตอนนี้ยังบ่ได้แม่นบ่นี่
เอาซีมก็ซีมค่ะแม่
ดาปากก่อนต่อ
ซีมน้ำมันตัว
ใส่
บ่ให้ซีมตัว พอดีบ่
อืมพอดี อืมหอมหินๆเลย ชิมก่อน หอนมัน
มาฮ้อนตัวอายห่วยห่วยปานนั้น
อืมนี่ครับ
บ่ต้องเป่าเด้อ
เป่าก่อนครับบ่เป่าบ่ได้ ผ่าน เยี่ยมยอด
เด้อน้องบอน
ครับผม เดี๋ยวไป เอาเพจ หามึงตอนกินครับครับผม
เขาบ่เฮ็ดดีเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูมื้อนี้นะครับ ผัดบักหอยทราย มาเด้อบัดนี้ผู้ใดนอนอยู่ในห้อง
บ่ได้กล้ากินว่าติ
นะครับ อืมมีผู้ใดกล้ากินนำบ่ครับ กับย่างเนื้อ กับแจ่ว ซิมย่างก่อนแล้ววะ โอ้สิหมุนจั่งใดวะ อืม
ปงโกโมดิ
พอดีเลย
บ้านดุงบ่
บ่ว่าพอดีอยู่ นี่ครับ เป็นไง
กินผักแม่
กินได้ผักนะครับ <laughs>
โอ้
มันนัวดีเด้อ
ก็สั่งคือว่าฟาดตะปาโซแล้ว
ว่าอยู่พอ เปียกมันคือบ่กินได้เนี่ยวะ
กินนะแม่
แพนด้าเดี๋ยวสิเหลือเปียกไว้ให้เด้อแพนด้า ไปไสวะ ด่ามันนหนีอาลาดเลย
แม่นไปบ้านของมันจ้ะ
อืม บ่ลำอีกเลย
เราจะปล่อย
มีออเดอร์สั่นลำเนาะ
อืม มาเด้อครับบาดนี้ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับเมนู ผัดบักหอยทรายนะครับ กับ ย่างเนื้อครับข้าวแลงครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ